โจรแสบงัดร้านก๋วยเตี๋ยว ขโมยถังแก๊สเงินต้นผ้าป่าแถมทำก๋วยเตี๋ยวกินจนอิ่ม ทิ้งชามไว้ให้ดูต่างหน้า เมื่อเวลา 12:30 น.ที่ผ่านมา ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานี ได้เข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายงัดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ชุมชนดงวัด ถนนทหาร เขตเทศบาลนครอุดรธานี ซึ่งจากการตรวจสอบประตูเหล็กเลื่อนหน้าร้านพบร่องรอยของคนร้าย งัดพังเสียหาย ก่อนเข้าไปขโมยถังแก๊ส ขนาด 15 กิโลกรัม จำนวน 2 ถัง มูลค่า 5,000 บาท และงัดประตูห้องเก็บของเข้าไปขโมยธนบัตรที่เสียบอยู่บนต้นเงิน ที่เตรียมไว้ทอดผ้าป่าประมาณ 500 บาท และเงินเหรียญไว้สำหรับทอนให้ลูกค้าประมาณ 2,000 บาท เท่านั้นยังไม่พอคนร้ายยังหุงข้าวและทำก๋วยเตี๋ยว เปิดน้ำอัดลมกับขนมภายในร้านกินก่อนหลบหนีไป ซึ่งคาดว่าคนร้ายมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงทั้งหมดประมาณ 2-3 คน เนื่องจากเจ้าของเช่าชุดเสื้อผ้าที่อยู่ติดกัน ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ที่โซฟาเวลาประมาณ 4-5 ทุ่ม รวมเวลาที่คนร้ายก่อเหตุประมาณ 1 ชั่วโมง นางสาวสุวรรณีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดเผยว่าเปิดร้านมา 6 ปี ถูกคนร้ายงัดร้านมาแล้วรวม 5 ครั้ง ซึ่งที่ร้านไม่มีคนนอนเฝ้าตอนกลางคืน และปีนี้โดนมาแล้ว 3 ครั้ง ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ กระทั่งคนร้ายย่ามใจมาก่อเหตุซ้ำอีก ครั้งนี้มาขโมยถังแก๊ส ขโมยเงินที่ลูกค้าร่วมทำบุญเสียบไว้บนต้นผ้าป่าสามัคคี 500 บาท และทอนเงินที่เก็บไว้ในกล่องเหล็กประมาณ 2,000 บาท และเมื่อ 3 วันที่ผ่านมาคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายกลุ่มเดิม ได้งัดร้านเข้ามาหุงข้าว ทำก๋วยเตี๋ยว เปิดน้ำอัดลม และขนมกินที่ชุดโต๊ะโซฟาข้างร้านอย่างสบายใจ และวางถ้วยชามที่ใช้แล้วไว้ให้ดูต่างหน้า ทีแรกว่าจะไม่แจ้งความแต่กลัวว่าคนร้ายจะย่ามใจมาก่อเหตุอีก ด้านตำรวจสันนิษฐานว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะมีมากกว่า 2 คน และรู้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีคนนอนเฝ้า จึงอาศัยจังหวะนี้เข้ามาก่อเหตุ หลังจากนี้ตำรวจชุดสืบสวนจะได้ตามดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง เพื่อหาเบาะแสในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ทิ้งจานไว้ให้เราล้างป่ะ
ค่ะ
โอ้โห
คิดว่าเข้ามากี่คนพี่
ข้างห้องเขาได้ยินว่าประมาณ2-3 คนมีเสียงผู้หญิง
สองสามคนเลย
ค่ะมีเสียงผู้หญิงด้วย
ประมาณกี่โมง
ประมาณ4-5 ทุ่ม
4-5 ทุ่มนะมีผู้หญิงด้วย
ค่ะเพราะว่าได้ยินเสียงผู้หญิง
เราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงพี่ที่นี่
เปิด8 โมงเช้าปิด4 โมงเย็นค่ะ
อ๋อแล้วเราก็กลับไปนอนที่บ้าน ไม่มีคนเฝ้า ทำไมถึงไม่ติดกล้องวงจรปิดอ่ะ
ว่าจะวันนี้
ว่าจะแต่ว่าต่อไปจะติดไหม
ค่ะกำลังจะติดวันก่อนกำลังสั่งไปค่ะ
อ๋อ
วันก่อนที่เขามาขโมยกำลังสั่งไป
อ๋อถ้า
แต่เขามาก่อน
เอาฝากถึงคนร้ายหน่อยว่าให้เอาเงินมาคืนหรือยังไงบ้าง
เอาแค่ถังแก๊สมาคืนก็ได้ค่ะเพราะว่าไม่ใช่ถังแก๊สหนูเป็นของเช่าเขา
อ๋อหายไปกี่ถังพี่ถังแก๊ส
สองถังค่ะ
สองถังถังขนาดไหน
ถัง15 โลค่ะ
ลบทอง 508
โอเคครับ
ประมาณ2-3 วันได้ยินเสียงค่ะ ได้ยินเสียงไอ้เหมือนคนมา นั่งคุยกันอยู่